เด็กๆจ๋ามาฟังนิทานกัน วันนี้มีเรื่องของพี่หมีใจดีใจดีมาเล่าให้ฟังด้วยนะ เอ แล้วรอยยิ้มเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ อยากรู้กันหรือยัง งั้นไปดูกันเลย เรื่องมันเริ่มที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง โอ้โห คนเยอะแยะไปหมดเลย และที่นั่นนะ ก็มีพี่หมีตัวหนึ่งชื่อว่า พี่หมีเนย ใช่แล้ว พี่หมีเนยไงล่ะ พี่หมีเนยเนี่ยนะ ตัวก็จะกลมๆขนนุ่มฟูเชียวล่ะ แล้วก็ชอบเต้นดุกดิกดุกดิกแถมยังใจดีสุดๆไปเลย ใครเดินผ่านไปผ่านมานะ พี่หมีเนยก็จะโค้งให้แล้วก็ยิ้มหวานให้ทุกคนเลย แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นจนได้ เอะเรื่องอะไรกันนะ อยากรู้หรือเปล่า นั่นไง มีเจ้าลิงจ๋อตัวหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ซนสุดๆเลย วิ่งตรงมาหาพี่หมีเนย ดูสิ เจ้าลิงไปดึงขนปุยๆของพี่หมีเนยซะงั้น แกล้งพี่หมีเฉยเลย ยังไม่พอแค่นั้นนะ ยังทำท่าเต้นล้อเลียนพี่หมีเนยอีกแน่ โอ้ยเพื่อนๆ สัตว์ตัวอื่นเห็นแล้วก็โกรธแทนพี่หมีเนยกันใหญ่เลย แต่ดูพี่หมีเนยสิ ไม่โกรธเลยสักนิดเดียว ยังใจเย็นเหมือนเดิมเป๊ะ พี่หมีเนยก็เต้นของเขาต่อไป แล้วก็ชวนเจ้าลิงมาเต้นด้วยกัน แถมยังแบ่งขนมให้อีกด้วย พอเจอความใจดีของพี่หมีเข้าไป เจ้าลิงก็เริ่มรู้สึกผิด รู้สึกละอายใจจังเลย เจ้าลิงก็เลยเดินไปหาพี่หมี แล้วก็พูดเบาๆว่า เขาขอโทษนะ พี่หมีเนยใจดีก็ให้อภัย ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ความสุขของเพื่อนใหม่คู่นี้ทำให้ทุกคนในห้างยิ้มตามไปด้วยเลยล่ะ เห็นไหมล่ะ พี่หมีเนยทำให้เรารู้เลยว่า ความใจดีเนี่ย เอาชนะได้ทุกอย่างเลยนะ นิทานเรื่องนี้บอกเราว่า ถ้าเราทำดีกับคนอื่นนะ เราก็จะได้รับความรักกลับมาเหมือนกัน แล้วเด็กๆ ลองคิดดูสิว่าความใจดีของเราอ่ะ จะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงอีกบ้างนะ